CCARC Podcast
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้นะคะก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับผู้ที่สนใจในด้านของดนตรีแล้วก็การสร้างสรรค์เสียงดนตรีค่ะซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเชิญชวนนะคะนักดนตรีนักประพันธ์เพลงแล้วก็ผู้สนใจเข้าร่วมอบรมสร้างสรรค์เสียงดนตรีล้านนาเพื่อการผ่อนคลายและสมาธินะคะในโครงการ Lanna Music Sound for Relaxation and Media ค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะคืออะไรจะมีการนำเอาความไพเราะมาฝากกันยังไงค่ะวันนี้คุณต่อพงษ์เสมอใจนะคะหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและสร้างสรรค์จากสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมและล้านนาสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้มาเล่าให้ฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะแน่นอนเลยว่าเราก็จะได้รับฟังเสียงดนตรีที่ผ่อนคลายแล้วก็เหมือนตัวเราก็จะเบาๆขึ้นด้วยแน่นอนนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาค่ะอยากจะให้คุณต่อพงษ์ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะคะว่าโครงการนี้ค่ะคืออะไรคะแล้วก็มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างค่ะ
ครับ ก็เป็นโครงการที่นำเสนอเครื่องดนตรีล้านนานะครับ ให้เผยแพร่สู่วงกว้างนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยดนตรีล้านนาเนี่ยถ้าในบริบทของสังคมล้านนาเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วก็ใช้ในการประกอบพิธีกรรมนะครับเป็นดนตรีพิธีกรรม
อืม
เป็นดนตรีทางความเชื่อศาสนานะครับ
ค่ะ
แต่ยังมีอีกอันหนึ่งที่ดนตรีล้านนายังไม่ได้เป็นที่ เขาเรียกว่าเป็นบริบทอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นดนตรีเพื่อความผ่อนคลายหรือการบำบัดรักษาในบางอย่างนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการปรึกษาหารือกับผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะครับ ทั้งทางแพทย์เฉพาะทางในเรื่องของการบำบัดรักษานะครับ นักดนตรีนักประพันธ์เพลงเนี่ยก็มีความเห็นว่าเราควรที่จะทำดนตรีล้านนาเนี่ยครับให้เป็นดนตรีที่สามารถฟังแล้วทำให้เกิดความผ่อนคลาย ความสบาย ทำให้เกิดสมาธิได้ด้วยนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของโครงการนี้ครับ
ค่ะในส่วนของกิจกรรมในโครงการในการอบรมสร้างสรรค์เสียงดนตรีล้านนาเพื่อการผ่อนคลายแล้วก็ดนตรีเพื่อสมาธิครั้งนี้นะคะอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมีหลายท่านเลยทีเดียวที่จะมาให้ความรู้กันเนี่ยนะคะมีกิจกรรมอะไรในโครงการนี้บ้างค่ะแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยจะได้ฝึกฝนเรียนรู้อะไรบ้างค่ะ
ครับกิจกรรมแรกที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือการอบรมการทำเพลงเนาะก็
ค่ะ
ก็คือการทำเพลงในสไตล์แบบผ่อนคลายหรือสมาธิเนี่ยโดยใช้เครื่องดนตรีล้านนาเป็นหลัก
อืม
นะครับโดยวิทยากรที่จะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นผู้อบรมให้กับเรานะครับก็มีทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพในเรื่องของการแพทย์นะครับในเรื่องของศิลปะดนตรีการสร้างสรรค์งานดนตรีอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมาเป็นวิทยากรให้กับเรานะครับอย่างท่านแรกนะครับในช่วงภาคเช้าของการอบรมเนี่ยนะครับก็จะมีการบรรยายหัวข้อดนตรีกับการแพทย์นะครับอันนี้โดยท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์จักริดกล้าผจญครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์หมอเป็นหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูครับของคณะแพทย์ของคณะแพทย์เราเนี่ยนะครับแล้วก็ท่านที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเสียงและพลังงานบำบัดนะครับอันนี้ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานบำบัดครับคุณรตีนาคาเสถียรนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมอบรมด้านการทำเพลงนะครับก็จะเป็นเรื่องของศิลปะดนตรีนะครับก็จะมีหัวข้อแนวทางการนำเสียงหรือดนตรีล้านนานะครับมาปรับใช้ในการทำเพลงร่วมสมัยนะครับเพื่อการผ่อนคลายหรือทำให้เกิดสมาธินะครับแล้วก็แนวทางการแต่งเพลงด้วยนะครับโดยท่านอาจารย์บริงคบวรอุไรนะครับท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยพายัพนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นศิลปินดนตรีพื้นบ้านนะครับที่มีการนำเอาเครื่องดนตรีล้านนาทั้งเครื่องดนตรีชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับมาทำเป็นบทเพลงร่วมสมัย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นหัวข้อแนวทางการออกแบบเพลงสำหรับการพักผ่อนนะครับการผ่อนคลายหรือทำเพลงแนวสมาธิครับโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญรัตน์สิริรัตนพันธ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มากันหลายท่านมากเลยนะคะ
อันนี้ท่านใช่ครับนี่ท่านเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับท่านมาจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
อืม ค่ะ
ผลงานของท่านก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการประพันธ์เพลงการออกแบบเพลงนะครับเหมือนว่าท่านจะมีผลงานในการทำเพลงประกอบภาพยนตร์ Season Change นะครับส่วนวิทยากรดำเนินรายการนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรกฤษเลขกุลนะครับจากคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราครับ
ค่ะ ก็มากันหลากหลายท่านมากๆเลยนะคะ ในส่วนของผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนักดนตรีบำบัด รวมถึงผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของดนตรีล้านนาก็มาด้วยเช่นกันนะคะสำหรับกิจกรรมแบบนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่ได้เข้าร่วมเนี่ยจะเป็นภาคปฏิบัติหรือว่าเราจะต้องมีการลงมือเล่นดนตรีกันด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์จริงๆของการจัดกิจกรรมบรรยายหรืออบรมเนี่ยนะครับก็คือเราจะมุ่งเน้นไปที่การทำเพลงนะครับคือผู้ที่
อืม
เข้าร่วมอบรมแล้วก็ผ่านการอบรมเนี่ยจะมีสิทธิ์นำเสนอแนวคิดหรือว่า ผลงานเพลงที่ มีการเรียบเรียงหรือว่าเกิดการสร้างสรรค์ขึ้นนะครับ เมื่อผ่านการอบรมแล้วเนี่ยก็นำมาเสนอต่อคณะกรรมการก็จะมีการพิจารณาคัดเลือกนะครับ
ค่ะ
ให้
ไปผลิตเป็นผลงานจริงๆเลยนะคะ
ได้ อ่าเป็นผลิตผลงานจริงๆ คือเข้าห้องอัดเลยเป็นเพลงเป็นอัลบั้มเลยนะครับ
อ๋อ
ทั้งหมดเนี่ยเราตั้งไว้ที่ สิบ เพลง
อ๋อค่ะ
นะครับ สิบ ผลงานเพลง ก็นักดนตรีหรือว่านักประพันธ์เพลงที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยสามารถนำเสนอผลงานของท่านได้นะครับ แล้วก็ผู้สนใจทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบธุรกิจทางด้านการแพทย์ สปา โยคะ ธุรกิจทางด้านสุขภาพนะครับ หรือแม้กระทั่งการทำสมาธิหรือสถานปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถเข้าร่วมฟังเป็นองค์ความรู้ได้หมดเลยครับ
ค่ะ อืม กิจกรรมแบบนี้จะจัดขึ้นในวันไหนคะ
สำหรับกิจกรรมการอบรมครั้งนี้นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นอีกไม่กี่วันที่จะถึงแล้วนะคะก็รีบสมัครกันได้เลย
ครับผม ใช่ครับ ครับ
อย่างนี้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่เข้าร่วมการอบรมต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างไหมคะ
อ่า เป็นการเข้าร่วมอบรมฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
โอ้เป็นโอกาสพิเศษของผู้ฟังเลยทีเดียวนะคะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้ร่วมกันแบบฟรีๆกันเลยทีเดียว
ครับผม ใช่ครับ
สำหรับในวันนี้ค่ะ ทราบว่าวันนี้เราก็จะได้มาฟัง
ครับผม
เสียงดนตรีล้านนาไพเราะไพเราะเพื่อการผ่อนคลายแล้วก็การสร้างสมาธิด้วย
ครับ
เดี๋ยวคุณต่อพงษ์จะมีอะไรแนะนำกันบ้างคะวันนี้มีหลายเครื่องดนตรีตรงหน้าเลย
ครับผมอันนี้ อันนี้จะให้ฟังเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าการใช้เครื่องดนตรีล้านนานะครับ
ค่ะ
มาทำเป็นเพลงเพื่อการผ่อนคลายหรือทำให้เกิดสมาธิเนี่ย มันจะให้เสียงในรูปแบบไหนนะครับ
อืม
เราอาจจะให้ท่านผู้ฟังได้ลองฟังดูก่อนนะครับ ว่า
ค่ะ
เสียงแบบนี้เรามันจะให้ความรู้สึกยังไงนะครับ เอ่อ ผ่อนคลายหรือเปล่า หรือว่าเป็นเสียงที่ฟังแล้วอยากจะนอนหลับ หรือฟังแล้วอยากจะมีความรู้สึกที่มันกระฉับกระเฉง หรือมีความรู้สึกยังไงเนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ
อืม
เราจะใช้เครื่องดนตรีล้านนานะครับ ประเภทเครื่องเป่าเนาะ มีปี่จุมนะครับ ปี่จุม ปี่น้ำเต้า
ค่ะ
อ่า นะครับ หรือแม้กระทั่งเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีที่ผลิตขึ้นมาใหม่ อาจจะไม่ระบุได้ว่าเป็นเครื่องดนตรีของกลุ่มชาติพันธุ์ใด แต่ว่า
อืม
เราจะใช้เสียงเหล่านี้นะครับ มาประกอบกับเพลงนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการทำเพลงนะครับ อย่างตัวอย่าง อ่าเครื่องเป่าชิ้นแรกนะครับเป็น
ชิ้นแรกนะคะ อันนี้เรียกว่า
ขลุ่ยอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่เป็น
<chuckles> แต่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเครื่องดนตรีของชาติพันธุ์ใช่ไหมคะ
<laughs> แต่เป็นขลุ่ย อ่าใช่ครับ เป็น เป็นเครื่องดนตรีที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม
ก็ทำจากกระบอกไม้ไผ่ ทำเหมือนขลุ่ยนะครับ แต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่ก็จะให้เสียงทุ้มนุ่มลึกอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อาจจะหลายคนฟังก็อาจจะจินตนาการไปถึงการนั่งสมาธิการผ่อนคลายแบบนิ่งๆเงียบๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
อืม
อ่าอันนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกนะครับ
อันนี้ก็เป็นการ เหมือนเรานั่งนิ่งๆสงบๆนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อย่างเพลงพวกนี้นะครับ ใน ใน ถ้าสมมติว่าเราจะนำไปทำเป็นผลงานเพลงจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีคลื่นเสียงบางอย่างนะครับ ซึ่งมีผลงานวิจัยจากทางคณะแพทย์ของมช.เราเนี่ยครับ ว่าในเรื่องของคลื่นเสียงบางอย่างเนี่ยมันสามารถมีผลต่อระบบประสาท มีผลต่อร่างกายของเราได้นะครับ
อืม ค่ะ อันนี้ก็จะมีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาฟังกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งชิ้นต่อไปเป็นปีจุมครับเป็นปีจุม
ชิ้นต่อไปกันดีไหมคะ ปีจุม
ปีจุมนี่เป็นเครื่องดนตรีล้านนาประเภทเครื่องเป่าเหมือนกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เราจะมักคุ้นหูกันในเป็นเครื่องดนตรีประกอบการขับซอของล้านนาซอพื้นเมืองเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ทางเชียงใหม่ลำพูนก็จะใช้เครื่องดนตรีประเภทนี้
อันนี้ทำจากไม้ไผ่ด้วยนะคะ
นะครับทำจากไม้ไผ่นะครับ มีรูปลักษณ์เหมือนขลุ่ยเลย แต่ว่าแตกต่างกันตรงลิ้น ลิ้นก็จะเป็นลิ้นทองเหลืองนะครับ เป็นลิ้นปี่ที่
ค่ะ แล้วก็จะยาวกว่าด้วยนะคะ
ลิ้นปี่ที่ทำมาจากทองเหลือง เสียงก็จะให้เสียงอีกแบบหนึ่ง ให้เสียงแบบอยู่ท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติ
อืม
อ่าลองจินตนาการดูนะครับ หลายท่านอาจจะ
เดี๋ยวเรามาจินตนาการไปด้วยกัน
จินตนาการไปแตกต่างไปจากนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ อื
นี่ครับ
ม
อันนี้คือเสียงปีจุ้มนะครับ
ค่ะ อันนี้เหมือนเคยได้ยินที่ใน เอ่อ การซอพื้นบ้านล้านนานะคะ
ใช่ครับเป็นเครื่องดนตรีประกอบการขับซอนะครับ
ค่ะ ชิ้นต่อไปกันเลย
อีกชิ้นหนึ่งอ่าเป็นตัวนี้ดีกว่า
ค่ะ
พินเปี๊ยะนะครับ
พินเปี๊ยะ
พินเปี๊ยะเป็นเครื่องดนตรีที่มาจากดวงใจ เครื่องดนตรีที่มาจากหัวใจ
อืม
เสียงจากหัวใจ
ต้องคร
เพราะว่า
คล้ายๆกับสล้อ แต่ว่าจะต้องมีการนำมาครอบตรง
ใช่ครับ เพราะว่ากล่องเสียงเนี่ยจะ
หัวใจด้านซ้าย
อยู่ตรงหัวใจของผู้เล่นพอดีเลย
อ๋อ
ก็จะให้เสียงที่เบาแต่ดูมีพลัง
อืม
นะครับเสียงพินเปี๊ยะจะเป็นเครื่องดนตรีที่เบานะครับ
ค่ะ
คนเมื่อก่อนเนี่ยมักจะเล่นในช่วงตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าจะให้เสียงแบบไหนนะครับ อืมนะครับ
อืมอันนี้ก็จะได้อีก
อันนี้ก็จะเป็น ครับ
อารมณ์หนึ่งนะคะแต่ว่า
ได้อีกอารมณ์หนึ่งครับ
อย่างที่ผ่านไป สาม ชิ้นเนี่ย ก็คือสร้างความสงบทั้งนั้นเลยนะคะแล้วรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้ยิน
ใช่ครับ ครับ
ไปกันอีกชิ้นดีไหมคะ
อีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดนตรีอาจจะเป็นเครื่องดนตรีไม่ใช่ของล้านนา แต่ว่าเป็นเครื่องดนตรีที่มีการผลิตขึ้นมาใหม่ หรือว่าดนตรีแนวทดลองนะครับ เป็นเครื่องโลหะเหมือนกระทะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีปุ่มเสียง
อืมทรงทรงคว่ำนะคะ
ไว้ไว้สำหรับการเคาะครับใช่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับ อันนี้ก็จะให้เสียงแบบเอ่อเสียงสมาธิหรือฟังแล้วอาจจะทำให้เกิดการง่วงนอนก็ได้
<chuckles> อันนี้เรียกว่าผ่อนคลายอย่างแท้จริงนะคะ
นะครับ ผ่อนคลายนะครับ ลองดูนะครับ ลองฟังดูนะครับ
อ่า ปลุกพี่ด้วยนะคะ
นะครับ
<chuckles> กำลังสบายเลยทีเดียวอันนี้จะเหมือนอารมณ์เหมือนเราอยู่ในสปา
<laughs> อันนี้ ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆอา
แล้วก็จะมีเสียงน้ำไหลผ่อนคลายหลับตาลงช้าๆอะไรแบบนั้นได้เลยนะคะ
อย่างนั้นแหละครับใช่ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเครื่องดนตรีที่เรียกว่าจะสามารถช่วยในการผ่อนคลายแล้วก็สร้างสมาธิได้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้อยากจะให้ทางคุณต่อพงษ์ค่ะ ฝากถึงโครงการดีๆแบบนี้อีกสักนิดนึงนะคะ ในช่วงท้ายรายการค่ะ
ครับ ก็เป็นโครงการที่พยายามจะสนับสนุนนักดนตรีพื้นบ้านนะครับ โดยเฉพาะนักดนตรีล้านนาของเราเนี่ยนะครับ ให้มีแนวคิดในการสร้างสรรค์บทเพลงใหม่ๆนะครับ ในแนวทางที่ใหม่ ซึ่งอาจจะถือได้ว่าเป็นใหม่จริงๆนะครับ การนำเครื่องดนตรีล้านนาเพื่อทำเพลงเพื่อการผ่อนคลายหรือทำให้เกิดสมาธิเนี่ย ถ้าย้อนไปแต่ก่อนเนี่ยยังไม่ค่อยเจอใครทำแบบนี้นะครับ ถ้ามช.เราทำได้อาจจะเป็นเจ้าแรกเลยก็ว่าได้ครับก็เลย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความสร้างสรรค์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ใช่ครับครับ ครับ
ในการนำเอาล้านนาสร้างสรรค์เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้เกิดพลังที่เป็นสมาธิ แล้วก็ที่สำคัญในกิจกรรมเนี้ยเปิดรับทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นผู้สนใจเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมฟรีด้วยนะคะในวันที่
ครับใช่ครับ
สิบแปด กันยายนนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณต่อพงษ์เสมอใจนะคะ ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากกัน สำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมติดต่อที่ไหนยังไงได้บ้างคะ
ติดต่อไปที่เว็บเพจของสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมครับ เป็นเพจ Facebook แล้วก็
ค่ะ
เว็บไซต์นะครับของสำนักส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมและล้านนาสร้างสรรค์เราจะมีลิงก์ให้กรอกใบสมัครลิงก์ลงทะเบียนนะครับแล้วก็มี คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ
อืมค่ะหลังจากกิจกรรมนี้เราอาจจะได้พบกับศิลปินแนวใหม่เลยทีเดียวนะคะที่ได้มีผลงานสร้างสรรค์เกิดขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
CCARC Podcast.
โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่